สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกับอีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้พี่น้องสิพามากิน อิหยังพี่น้องรู้บ่ นี่จ้ะ ซั่วบักยางเนาะจ้ะ ซั่วบักยางแซ่บๆเลยจ้ะ นี่ ซั่วบักยางเนาะจ้ะ ผลไม้ป่า ผลไม้ของอีสานตามฤดู อืม แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> แซ่บจั่งใดบ่ได้กินบ่สิว่าแล้วเนาะ นี่ ซั่วบักยางถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแบบแซ่บ นี่ อืม แซ่บพี่น้อง เดี๋ยว มื้อนี้ก็วันที่ เจ็ดเนาะจ้ะ เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ ก็ฮอดฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้อง เป็นหยังฝนคือบ่ทันตกอยู่ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ผลไม้หากินยากเด้อจ้ะ คันบ่ฮอดฤดูมันนี่ สิบ่มีให้เก็บเด้อพี่น้อง อืม ซั่วบักยางเนาะจ้ะ ใส่ชูรส บักพริก น้ำตาล น้ำปลา ผู้ใดมักปลาแดกก็ใส่ได้เนาะจ้ะ อืม อ่ะพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เลย มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกัน นี่จ้ะ ซั่วบักยางจากต้นสดๆเลยจ้ะ ฮ้อนก็พอฮ้อนพี่น้อง อู้ย เหงื่อแตกบักคักเลยพี่น้อง อืม ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า มือใหม่ มือใหม่หัดทำ ฝากติดตามแหน่จ้า ซั่วบักยางแซ่บๆพี่น้อง ทั้งกินทั้งเหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกเนาะจ้ะ อืม นี่ครับ อืม อืม ฮ้อนแรงพี่น้อง อืม เทิงฮ้อนเทิงเหงื่อแตกพี่น้อง เทิงแซ่บ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเทิงฮ้อน <laughs> เอาคำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง อืม ในมันลืดไปเลยเนาะพี่น้องกลืนเลย บ่ต้องย้านมันคาคอเนาะพี่น้อง ลูกเล็กๆ ลูกยางป่าเนาะจ้ะ ผลไม้ป่าของอีสานบ้านเรา อืม พี่น้อง ซั่วบักยางแซ่บๆเลยจ้า ให้เบิ่งพี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ กินสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องขนาดกินผู้เดียวเดะนี่ หิวส้มเนาะจ้ามื้อนี้ วันนี้อากาศร้อนพู้นน่ะ เหงื่อย้อยหน้าสดๆเลย ร้อนแรงพี่น้องพู้นน่ะ สดเลยพี่น้องสดสด อืม ก็บ่ได้ส้มแรงปานใดเนาะจ้ะ แซ่บ อืม ผลไม้ป่าช่วงนี้ก็สิมีบักแงว แล้วก็บักยาง ซุมนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่หลักหลัก เทิงหวานเทิงส้ม อืม จั่งซี้เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม แซ่บจนเหงื่อแตกพี่น้อง กินจนเหงื่อแตกเนาะจ้ะ กินส้มนำกันพี่น้อง อืม ทางนั้นร้อนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นร้อน อืม สิเบิดแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ ร้อนปานใดก็แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวหาตอนสุกพอดีให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่จ้ะ แบบแซ่บพี่น้อง นี่ ทั้งกินทั้งเหงื่อแตกเนาะจ้ะ โอ้จ้ะ <laughs> โอ้ย เหื่อมันก็โพดอีหลีเดะ พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง ข้อยร้อนหลาย นี่จ้ะ ซดคำแซ่บๆเลย อืม
ไฟเสียอีกแล้ว
กับไฟเสียบ่ อืม
น่ากินบ่ออกเลย
อืม พี่น้อง กินไปกินมาสิเบิดแล้วเนาะจ้ะ อืมบ่แม่นถ้วยน้อยๆเด้พี่น้อง ถ้วยบักใหญ่เลย อืม เบิดแล้วจ้าพี่น้อง ถึงเส้นชัยพอดี อู้ ขี้ออกบ่น้อข้อยบัดนี้ <laughs> จ้ะ อืม เยี่ยมพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า